ตั้งใจหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาหลับตาเบาเบาพอสบายสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให รู้สึกสบายสบยหลับตาเบาๆาพอสบายสบายททำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่ง แล้วก็โกรมใจไปหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือไื้จำไมง,ง่ายไวาอยู่ในกลางท้องของเราบริเวณนั้นะ แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสใสใสเหมือนกับเพชดหรือนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งที่กลมรอบตัวใสอย่างสบายสบายเลยนึกถึงองค์พระแก้วขาวใส อย่างใดอย่างหนึ่งนึกไปเรื่อยๆนึกให้ติดเป็นนิสัยเลยแล้วก็ประคองใจของเราด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรัง สัมมาอรังทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรังจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใสหรือประแก้วใสใสอย่างใดอย่างหนึง่ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างสบายๆจะลืมตอกย้ำซ้ำเดิมทุกวันวันนี้คือกรณียกิจเป็นกิจที่ต้องทำเพราะเป็นงานดีแท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ในแต่ละพพแต่ละชาติแม้ตายแล้วก็ยังเป็นกิจที่แท้จริงอยู่ดีคือกิจในการทำใจให้หยุดให้นิ่งนิ่งให้หยุดให้นิ่งนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เ แล้วเราจะพบกับความสุขที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ในระดับเทวดาธรรมดาเนี่ยที่ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าโมเพิ่มเพลนในกามของทิพยังสุขไม่เท่ากับใจหยุดนิ่งนี่เลยชนะาวสวรรค์ทั้งหลายนะ่ยหกชั้นเลย ถ้าไม่ฝึกให้หยุดให้นิ่งมัวแต่เพเลิดเพลินในทิพยประสมบัติสนุกสนานเพลิดเพลินก็ยังไม่มีความสุขเท่ากับหยุดกับนิ่งหยุดนิ่งนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่ถ้าหากหยุดจนกระทั่งเข้าไปถึงพระธรรมกายในตัว ซึงเป็นพระรัตนตรัยในตัวแม้เป็นพลมอยู่ในพลมโลกที่ไม่ใช่เป็นพระอริยเจ้าได้โลภชาสมาบัติธรรมดานั้นสุขยังไม่เท่ากับที่เราได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวเลย อรูปภพก็เหมือนกันในอรูปฌานสมาบัติสุขก็ยังไม่เท่ากับที่เราได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวตังเว้นอย่างพระอริยเจ้าแล้วเราก็สุขอย่างนี้แหละและวที่ใครจะคํ้ามายกเว้นพระอริยเจ้าเพราะพระอริยเจ้าท่านก็กนหยุดหยุดใจของท่านได้แล้วในกายธรรม ตั้งแต่พระโสะดาบานันพระสะกิตาคามีพระอนาคามีพระอรหนอย่างนั้นแต่ยังไมพบกระทึงพระอนาคามีใจหยุดนี่จึงเป็นที่สุดแห่งความสุขทั้งปวงซึ่งเป็นคำยืนยันของท่านผู้รู้ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดใน ทำนั้งปวงในเรื่องราวความมียขิงชีวิตคือพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่ท่านเวียนไหวายเกิดทำซ้ำในภพสามเนี่ยนับครั้งไม่ท้วนโดยเฉพาะในเมืองมนุษย์เนี่ยก็นับครั้งไม่ท้วนเป็นตั้งแต่ชนชั้นล่างชั้นกลางแล้วก็ชั้นสูงให้ระดับพระเจ้าจักรพรรดิมาแล้ว ก็จะจกักรพรรดิซึ่งปกครองทวีปทั้งสมีชมพูทวีปคือโลกเราใบนี้ในยุคที่มีผื้นเป็นดินเดียวเป็นเกาะที่มีน้ำล้อมรอบคล้ายๆเกาะเงนินน่ะชนในยุคนั้นนนับถือศีลห้าเป็นประเทศเดียว ท่านปกครองได้ทั้งชมบตทวีปอุตรคุรุทวีปปบพระวิเทหททวีปอัรปรโโคยานทวีปเป็นทวีปที่มีมนุษย์อยู่รอบๆเขาประสุมนหรือเขาประสินเดรุนั่นแหะไปมาได้ในรัตนเจ็ในอนุภาคของจักรแก้วท่านก็เป็นมาแล้วเนะี่ยท่านยังยืนยันว่า ใจหยุดนี่แหละมีความสุขกว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิเป็นสุดยอดทั้งการมาเกิดเป็นมนุษย์ในฐานะเป็นปูถุชนแล้วแล้วก็นอกนั้นก็ถือเป็นเรื่องรองลองมาจะเป็นพระราชาผู้หญิงใหญ่พระราชาธรรมดาพระราชาประเทศสาดัดบรมเศรษฐี มหาเศรษฐีหรือจุลเศรษฐีอะไรต่างๆเหล่านั้นที่มีทรัพย์มากก็ยังไม่ได้ชื่อว่ามีความสุขเท่ากับใจที่หยุดที่นิ่งนี้เลยนั่นคือคำยืนยันของท่านผู้รู้ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมนั้งปวงที่หมดกิเลสอาสะวะแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องให้โอกาสกับตัวเราเองฝึกใจเนี่ยให้มันหยุดให้มันนิ่งและให้ยึดถือว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นหลักของชีวิตนอกนั้นก็เป็นเครื่องลองลงมาแม้มันจะมีความจำเป็น อย่างเช่นการทำมาหากินก็ยังเป็นเรื่องรองลงมาซึ่งเราสามารถทำสองอย่างนี้ควบคู่กันไปได้เวลาว็็ต้องฝึกใจนะให้มันหยุดให้มันนิ่งให้ได้ฝึกกันไปทุกวันให้ใจเนะี่ยมันคลอเคลียร์อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พอถูกส่วนแล้วมันก็นิ่งเราก็จะถูดดึงดูดใหตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในและดวงปฐมมมักก็จะปรากฏเกิดขึ้นนี่ก็เป็นเรื่องของขั้นตอนของการทำสมาธิภาวนาเราก็มีเป้าหมายจะไปสู่ที่สุดแห่งน้ำน,นอาจจะพักระหว่างทาง ดีเดสิตปุรีเราก็จะั้งโขนขวายในการสั่งสมบารมีทุกรูปแบบทางทานศีลภาวนาเป็นต้นอย่าให้มันตกตกหลน่นหลนเพราะนั้นตอนนี้เราก็ฝึกหยุดใจนิ่งนิ่งนุ่มเบาเบาสบายสบาย ได้ใจที่ชื่นบานให้สบายสบายฝึกกันไม่ทุกวันอย่าเหยียดคลั้นกันและสิ่งนี้เนี่ยนอกเหนือจะให้ความบันเทิงในชีวิตในระหว่างที่เรายังแข็งแรงเนี่ยยังมีความสำคัญสำหรับชีวิต ตอนก่อนที่เราจะถูกถอดกายไปนะไปสู่ปรโลกซึ่งเราก็ต้องฝึกกันให้เป็นเราจะได้ตายก่อนตายได้คือถอดกายออกไปก่อนจะถึงช่วงหมดอายุไขหรือตายพร้อมกับการหมดอายุไขของเราด้วยใจที่ใสบริสุทธิ์แล้วก็ ไปสู่เทวโ,โลกดุสิตบุรีวงบุญพิเศษนี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกฝนแล้วก็สอนตัวเราเองให้ได้ทุกวันให้เราได้หมั่นขยันในการทำความเพียรจะให้เกียรติกลาต้องสอนตัวเองนะบอกกับตัวเองทุกวันคอยกำกับที่จะต้องสอนอย่างนี้เพราะมันมีเรื่อง ที่จะดึงใจเราให้หลุดจากลางเนี่ยได้เยอะใจมักจะแวบบออกไปในเรื่องราวต่งา,งางๆเพราะจะ้นกระทองฝืนฝืนใจฝึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงในระดับที่ใจมันหยุดนิ่งในสนิทติดในกลางเข้าถึงดวงปฐมมรรคเป็นอย่างน้อยเนี่ย ถึงณตรงนั้นในความขยันมันก็จะมาเองแจะมีความรู้สึกว่าอยากนั่งต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆอยากศึกษาอยากจะเรียนรู้ความรู้ภายในให้มันยิ่งมากกว่านี้หรือความรู้ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกเราก็อยากจะศึกษาด้วยตัวของตัวเองแหละเพราะว่าใจมันนิ่ง แน่นถูกส่วนเข้าถึงปฐมมรรคแล้วมันจะเกิดแรงบันดาลใจอยากจะเข้าไปศึกษาเองความเพียรก็จะเป็นอัตโนมัติใจของเราจะขยายจากสติก็เป็นมหาสติปัญญาก็เป็นมหาปัญญาความรู้ภายในก็จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเข้าถึงปฐมมรรคอย่างแนบแน่นแล้วนะีดวงก็จะใส วางแล้วก็จะเคลื่อนกันไปสู่ภายในเข้าถึงดวงธรรมต่างๆถึงกายภายในกายมนุษย์ละเอียดทิพย์ลมรูปรม,ลมแล้วก็กายธรรมซึ่งเราคอยเราอยู่เป็นชีวิตระดับที่ละเอียด ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้มันยากก็่าแยกตอนแรกตองที่จะประคองใจให้หยุดให้นิ่งเนี่ยที่ยากเพราะมันขี้เกียจนั่งถ้าขยันนั่งเนี่ยมันต้องได้ทุกคนไอ้ที่ไม่ได้ก็จะมีประเภทที่เราก็รู้กันอยู่นั่นแหะประเภทเป็นบ้าเปโลกประสาทอะ ปัญญาอ่อนอะไรประเภทอย่างนั้นถ้าขยันนั่งมันก็จะต้องได้ไม่ไม่มันก็ฟุ้งมือมืออะไรอย่างนั้นแต่นั่งไปนานๆเงาสิ่งลาน,น้นก็จะค่อยๆหมดไปจิตมันก็จะค่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นยิ่งบริสุทธิ์มันก็ยิ่งมีความสุขมาก น้ำก็จะโลง่โลงโปร่งเบาสบายใจก็จะขยายบุญก็จะไหลผ่านเข้ามาในตัวเรายิ่งกระแสทานในบุญไหลผ่านเข้ามาจะยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้นความโดยสุดเพิ่มกำลังใจที่จะสั่งสมความดีงาม โดยไม่คำนึงถึงอุปสรรคเกิดขึ้นเลยมันก็จะเกิดขึ้นเป็นอัตโนมัติเพราะนั้นก็อยู่ที่เราขยันแะ้วก็ปรับปรุงวิธีการให้ดีที่เดียวยังในตอนช่วงนี้ก็ให้เจริญภาวนาไปอย่างสบายๆกันทุกๆคนนะลูกนะ ในยามค่ำคืนอันเป็นสุรินี้ช่างเป็นค่ำคืนทรงคุณค่าอันช่วงวันเวลาที่ผ่านมาล้วนเป็นไปเพื่อการสร้างบาร,รมีน่าเพื่อปิติที่ลูกๆทั้งหลายได้ดำเนินตามเยี่ยงอย่างบัณฑิตในการก่อนเพื่อสั่งสมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตนเองวันคืนล่วงไปลงไป บัดนี้ลูกๆทุกคนได้ทำในสิ่งที่บุคคลทั้งหลายในโลกยากจะกระทำได้ดังนั้นก่อนจะเอนกายพักผ่อนหลวงพ่อขอให้ลูกๆทุกคนน้อมรำลึกนึกถึงภาพอันน่าปลื้มใจพร้อมกับทบทวนว่าวันนี้ที่ผ่านมาและวันพรุ่งนี้ที่กำลังจะมาถึง เราได้เพิ่มพูนคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัวของเรามากมายเพียงใดเรามีความอดทนกรอบด้วยจิตเมตตาและให้อภัยมากขึ้นเพียงใดเพราะภาพอันงดงามแห่งการสร้างความดีที่ยากเกินกว่าคำบรรยายนี้ล้วนเป็นบุญที่ทรงคุณค่าและมีพลานิสงอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นแก่ตนเองและโลก ให้นึกน้อมอรัธนาบุญกศุศลทั้งหลายมาประมวลรวมกันกลายเป็นดวงบุญอันสว่างพโพลงปรากฏณศูนย์กลางกายเปร่งรัศมีแห่งความบริสุทธิ์ยังความเย็นกายเย็นใจแผ่ขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณขอให้อนุภาพแห่งบุญกศุศลกอบด้วยความเมตตา ปรารถนาดีจงแผ่ไปยังบรรพบรุษปิยชนทั้งหลายแม้จะล่วงลับไปแล้วหรือจะเป็นมารดาบิดาญาติสนิทพิสหายที่ยังมีชีวิตอยู่ตลอดจนมวลมนุษยชาติชาวโลกให้มีแต่ความสุขมีความแช่มชื่นผ่องใสมีความหวังกำลังใจ ให้พ้นจากอุปสรรคและทุกโศกโรคภัยแม้จะเป็นบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งเหล่าสังเสตชะชัฉลาพุชะ,ชชะอันชะและโอป,ปปาติกะต่างถือปฏิสนธิเกิดมาล้วนเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดให้โลกและสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นโลกแก้วเป็นโลกแห่งสันที่สุขที่แท้จริงลูกๆทั้งหลายหลับพักผ่อนให้สบายนะจ๊ะพรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นเพื่อเราจะได้สร้างบาร,รมีกันต่อไปด้วยพลานิสง์แห่งการสั่งสมเมตตาบาร,รมีนี้จะส่งผลดมันดาล ให้ลูกๆทุกคนมีจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใสมีองค์พระธรรมกายสถิตยอยู่ณศูนย์กลางกายคอยปกป้องคุ้มครองรักษาให้ประสบแต่ความสุขและความสำเร็จสมปรารถนาในกุศลเจตนาไปตลอดกาละนาน